มาโนอาห์ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ คนอิสราเอลก็กระทำชั่วในสายพระเนตรของพระเยโฮวาห์อีก พระเยโฮวาห์จึงทรงมอบเขาไว้ในมือของคนฟิลิสเตีย40 ปี
רע. רע. רעה. רעה.
ความชั่วร้าย เลว ทำร้าย ความทุกโศก ความเสียหาย
มีชายคนหนึ่งเป็นชาวโสราคนครอบครัวดาน ชื่อมาโนอาห์ ภรรยาของท่านเป็นหมันไม่มีบุตรเลย
צרעה. צרעה.
โสรา โสรา สถานที่แห่งหนึ่งในปาเลสไตน์ ตัวต่อ
ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์มาปรากฏแก่นางนั้น กล่าวแก่นางว่า ดูเถิดบัดนี้เจ้าเป็นหมันไม่มีบุตร แต่เจ้าจะตั้งครรภ์คลอดบุตรเป็นชาย
מלאך. יהבה. מלאך. יהבה.
ผู้นำสารของพระเยโฮวาห์ ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ พระเยซูก่อนรับสภาพเนื้อหนัง
ฉะนั้นบัดนี้จงระวังอย่าดื่มเหล้าองุ่นหรือเมรัย และอย่ารับประทานของมลทิน
שכר. שכר.
สุรา เหล้าของที่ทำให้มึนเมา
เพราะดูเถิดเจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรเป็นชายอย่าให้มีดโกนถูกศีรษะของเขา เพราะเด็กคนนี้จะเป็นพวกนาสีแด่พระเจ้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์เขาจะเป็นคนเริ่มช่วยคนอิสราเอลให้พ้นจากเงื้อมมือของคนฟิลิสเตีย
נזיר. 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 נזיר.
นาสี แยกออก อุทิศถวาย เจ้านาย
ฝ่ายหญิงนั้นจึงไปบอกสามีว่า
มีบุรุษผู้หนึ่งของพระเจ้ามาหาดิฉัน ใบหน้าของท่านเหมือนใบหน้าทูตสวรรค์ของพระเจ้า น่ากลัวนักดิฉันไม่ได้ถามท่านว่าท่านมาจากไหน และท่านก็ไม่บอกชื่อของท่านแก่ดิฉัน
ירא. ירא.
ยอดเยี่ยม กลัว ยำเกรง หวาดหวั่น น่าสะพรึง
แต่ท่านบอกดิฉันว่า
ดูเถิดเจ้าจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย ฉะนั้นอย่าดื่มเหล้าองุ่นหรือเมรัยอย่ารับประทานของมลทิน เพราะเด็กนั้นจะเป็นพวกนาสีแด่พระเจ้าตั้งแต่อยู่ในครรภ์จนวันตาย
הרה, הרה.
ปฏิสนธิ ตั้งครรภ์ มีบุตร
แล้วมาโนอาห์ก็วิงวอนพระเยโฮวาห์ทูลว่า โอข้าแต่พระเยโฮวาห์ขอบุรุษของพระเจ้าผู้ซึ่งพระองค์ทรงใช้มานั้นปรากฏแก่ข้าพระองค์ทั้งสองอีกครั้งหนึ่งสั่งสอนข้าพระองค์ว่าข้าพระองค์ควรกระทำอย่างไรแก่เด็กที่จะเกิดมานั้น
מנוח, מנוח.
มาโนอา หยุดพัก มาโนอา
และพระเจ้าทรงฟังเสียงของมาโนอาห์ และทูตสวรรค์ของพระเจ้ามาหาหญิงนั้นอีกเมื่อนางนั่งอยู่ในทุ่งนา แต่มาโนอาห์สามีของนางไม่ได้อยู่ด้วย
שמע, שמע.
สดับฟังแล้ว ได้ยิน ใส่ใจ เข้าใจ
นางก็รีบวิ่งไปบอกสามีว่า
ดูเถิดบุรุษผู้ที่ปรากฏแก่ดิฉันวันนั้นได้มาปรากฏแก่ดิฉันอีก
נגד, נגד.
บอกแล้ว บอก อธิบาย สำแดง ประกาศ
มาโนอาห์ก็ลุกขึ้นตามภรรยาไปเมื่อมาถึงบุรุษผู้นั้นเขาจึงว่า ท่านเป็นบุรุษผู้ที่พูดกับผู้หญิงคนนี้หรือ ผู้นั้นตอบว่า เราเป็นผู้นั้นแหละ
אישה, אישה. נשים, נשים.
ผู้หญิง ภรรยาบ่อยครั้งไม่แสดงออกชัดเจนในภาษา Thai
Manoah จึงกล่าวว่า บัดนี้ขอให้ถ้อยคำของท่านเป็นความจริง ข้าพเจ้าทั้งสองควรสั่งสอนเด็กคนนั้นอย่างไร และข้าพเจ้าทั้งสองควรกระทำต่อเขาอย่างไร
היה, היה.
เกิดขึ้นจริง กลายเป็น เป็นอยู่ มีตัวตน
และทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์บอกแก่มาโนอาห์ว่า บรรดาสิ่งที่เราได้บอกแก่หญิงแล้วนั้นให้นางระวังให้ดี
שמר. שמר.
ใส่ใจ ระวัง ล้อมรั้ว เฝ้ายาม ปกป้อง ดูแล
อย่าให้รับประทานสิ่งใดที่ได้มาจากเถาองุ่นอย่าให้นางดื่มเหล้าองุ่นหรือเมรัย อย่ารับประทานของมลทินสิ่งใดที่เราบัญชานางไว้ให้นางปฏิบัติตามทุกประการ
טומאה. טומאה.
เป็นมลทิน ความไม่บริสุทธิ์ในทางศาสนา ความโสโครก ไม่สะอาด
มาโนอาห์กล่าวแก่ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ว่า ขอท่านรออยู่ก่อนข้าพเจ้าทั้งสองจะไปเตรียมลูกแพะตัวหนึ่งให้ท่าน
עצר. עצר.
รออยู่ กักไว้ รั้งไว้ หยุด ช่วยไว้ ปิด
ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์บอกมาโนอาห์ว่า ถึงเจ้าจะให้เรารอเราจะไม่รับประทานอาหารของเจ้า แต่ถ้าเจ้าจะจัดเครื่องเผาบูชาเจ้าจงถวายแด่พระเยโฮวาห์ เพราะว่ามาโนอาห์ไม่ทราบว่าท่านผู้นั้นเป็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเยโฮวาห์
לחם. לחם.
ขนมปัง อาหาร ธัญพืช เบธเลเฮม บ้านแห่งขนมปัง
มาโนอาห์ถามทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ว่า ท่านชื่ออะไรเพื่อเมื่อเป็นจริงตามถ้อยคำของท่าน เราจะได้ให้เกียรติแก่ท่าน
יהובה. יהובה.
พระเยโฮวาห์ ผู้ดำรงอยู่ด้วยพระองค์เอง เยโฮวาห์
ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์บอกมาโนอาห์ว่า ถามชื่อเราทำไมชื่อของเราเป็นที่ซ่อนเร้นอยู่
טלי. טלי. פלאי. פלאי.
ความลับ มหัศจรรย์ น่าประหลาด
มาโนอาห์ก็เอาลูกแพะกับธัญบูชามาถวายบูชาบนศิลาแด่พระเยโฮวาห์ และทูตสวรรค์นั้นกระทำการมหัศจรรย์มาโนอาห์และภรรยาก็มองดู
מנחה. מנחה.
ถวาย ของถวาย บรรณาการ ส่วนที่แบ่งไว้ มอบให้
และอยู่มาเมื่อเปลวไฟจากแท่นบูชาพุ่งขึ้นไปสวรรค์ ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ก็ขึ้นไปตามเปลวไฟแห่งแท่นบูชา ขณะเมื่อมาโนอาห์และภรรยาคอยดูอยู่และเขาทั้งสองก็ซบหน้าลงถึงดิน
עלה. עלה.
ขึ้นไป ลุกขึ้น ไต่ขึ้น หอบขึ้นไป เพิ่มขึ้น
ทูตสวรรค์ของพระเยโฮวาห์ไม่ปรากฏแก่มาโนอาห์หรือแก่ภรรยาของเขาอีกเลย แล้วมาโนอาห์จึงทราบว่าผู้นั้นเป็นทูตสวรรค์องค์หนึ่งของพระเยโฮวาห์
מלאך. מלאך.
ทูตสวรรค์ ผู้ถูกส่งไป ผู้นำสาร กษัตริย์ ปุโรหิต
และมาโนอาห์พูดกับภรรยาของตนว่า เราจะตายเป็นแน่ เพราะเราได้เห็นพระเจ้า
ראה. ראה.
เห็น จอง มอง พบ จัดหาให้ ดู
แต่ภรรยาบอกเขาว่า
ถ้าพระเยโฮวาห์ทรงหมายจะฆ่าเราเสีย พระองค์คงจะไม่รับเครื่องเผาบูชาและธัญบูชาจากมือของเรา หรือทรงสำแดงสิ่งทั้งปวงเหล่านี้แก่เรา หรือประกาศเรื่องเช่นนี้แก่เรา
לקח. לקח.
ได้รับ รับไว้ นำมา ชนะ สงวนไว้ ได้มา
ผู้หญิงนั้นก็คลอดบุตรชายคนหนึ่งเรียกชื่อว่า Samson เด็กนั้นก็เติบโตขึ้น และพระเยโฮวาห์ทรงอำนวยพระพรแก่เขา
שמשון. שמשון.
จาก ชีเมช Samson แสงอาทิตย์ จาก H8121 สว่างจ้า ดวงอาทิตย์ รังสี
และพระวิญญาณของพระเยโฮวาห์ก็ทรงเริ่มเร้าใจเขาที่ค่ายดานระหว่างโซรากับเอชทาโอ
רוח. רוח.
วิญญาณ ชีวิต สายลม ลมหายใจ การหายใจออก ความกล้าหาญ